สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แสงเจอกันอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ในบรรยากาศกรงตั๊กแตนนะครับ
ใช่ครับผม
ครับ วันนี้มาติดตามความก้าวหน้าของ การเพาะเลี้ยงตั๊กแตนปาตังก้าอุบล
ครับ
ราชธานี ก็เลยต้องขอรบกวนพี่แสง ที่เป็นต้นตำรับของการเลี้ยงตั๊กแตนปาตังก้าอุบล
ครับ
โอ้โห กระแส การเพาะเลี้ยงนะครับ
อ่า
สนทนากันเยอะเลย ไข่ตั๊กแตนนะครับตัวตั๊กแตนแล้วก็เกิดเครือข่ายความต้องการเยอะ
ครับ
วันนี้ก็อยากจะนะครับมาเก็บนะครับความคืบหน้า
ครับ
ของกลุ่มพ่อเลี้ยงตั๊กแตนของอุบลเราก็อยากจะให้พี่แสงนะครับ แนะนำนะครับ ผู้ที่สนใจนิดหนึ่งครับพี่แสงครับ
ครับ ก็เริ่มเริ่มจากก่อนนะว่าเราเริ่มเลี้ยงคนเดียว
ครับ
ทีนี้เกษตรอะถ้าถ้าทำงานคนเดียวหรือว่าต่างคนต่างอยู่ โอกาสที่จะพลาดหรือว่าเพลี่ยงพล้ำเนี่ยเยอะ
ครับ
นะครับ เราเลยมาจัดตั้งเป็นกันรวมตัวกันในเป็นกลุ่มผู้เลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าอุบล
อืม ครับ
แล้ว เมื่อเมื่อรวมตัวกันแล้วก็ขาดที่ทำการขาดสำนักงานอ่า
ที่ทำการโอ้
ก็พอดีได้ที่ทำการที่นี่นะครับ ที่บ้านทุ่งนาเพียงนะครับตำบลปะอาว
อ๋อ
โดยเฮียรัฐท่านได้สนับสนุนพื้นที่ให้ตั้งเป็น
ครับ ครับ
ที่ทำการกลุ่ม ผู้เลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าอุบล
ใหญ่โอโถงเลย
นะครับ ครับ เพื่อแต่ว่าจะเปิดเป็นรับการมาผู้ที่สนใจมาศึกษาดูงานได้ที่นี่นะครับ
อ๋อครับแสดงว่าสามารถ มาดูมาศึกษาก่อนก็จะเป็นจุดตรงนี้แหละ
ครับ ครับ ครับ
นะครับอืม
เพียงแต่ว่าต้องนัดนัดวันเวลาล่วงหน้ามา
นัดหมายมา ครับครับครับ
ครับเพราะว่าเนื่องจากว่า แต่ละคนก็มีภารกิจเนาะก็คือให้นัดหมายแล้วก็จะจัดล็อกจัดเวลามาลงให้
อืม ครับครับครับ
ก็จะพาที่นี่จะเห็นครบหมดทุกอย่าง
อืม
ทั้งแบบยกเลี้ยงแบบยกพื้น
แบบนี้แบบนี้
ครับ
นี่
แล้วก็แบบโดมใหญ่
อ่ะ
ซึ่งจะพาชมอีกใน
นี่ต้นตำรับของเราเนาะนี่เนาะที่บอกว่าเป็นเป็นโมเดล
ต่อไปครับ นี่มาจาก ถอดแบบมาจากของเรา
นี่
โดยที่มาเน้นมาทำที่ใช้ไม้ไผ่
ไม่ไผ่แล้วทีนี้
ครับ
อ๋อ
ทีนี้เราก็มาปรับเปลี่ยนมุ้งผ้ามุ้งเนี่ยเป็นมาตรฐานขึ้นมาหน่อย
เป็นมุ้ง ครับ
นะครับ
อืม
แต่หลายคนจะสงสัยว่าทำไมอยู่นี่ถึงเลี้ยงเยอะ
ครับอันนี้เยอะมากเลย
นี่จะเป็นกรงอนุบาลครับ
ครับ
อนุบาลเพื่อจะไปลงคอกใหญ่
อ๋อก็คือให้เขาออกจากไข่
ครับ ออกจากไข่แล้วก็ดูแลง่ายเรื่องมดเรื่องแมลงรบกวนครับ
ออกจากไข่ ครับครับอ๋อ nursery nursery
ครับเนอร์เซอรี่
nursery เด็กๆเขาเรียกว่าเนี่ยตั๊กแตนเด็กๆจะเห็นดูเนี่ย
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครับ
กระบะเนี่ยเขาก็เริ่มออกแล้ว
ครับ
อืม พอจากนี้ไปก็จะเอาไป
พอเริ่มตัวโตก็จะเข้าโรงเรือนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับตัวนี้คือเก็บไข่ครับเป็นโรงเรือนที่สลับเก็บไข่เลยนี่
ครับครับ อ๋ออันนี้โรงเรือนเก็บไข่โอ้นี่
ครับ โอ้พอดีเลยพี่รัฐมาเดี๋ยว
คร
สวัสดีครับพี่ครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
ครับครับ
ท่านเจ้าของสถานที่ครับผมอ่า
อ๋อเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
อ่า
เดี๋ยวละนี่คือเจ้าของสถานที่
อ่า ครับผม และก็เป็นผู้อนุเคราะห์พื้นที่ให้เป็นที่ที่ทำการกลุ่มด้วยครับ
ครับ อืมถือว่าเป็นทางการละตรงเนี้ยเป็นทางการละ
ครับ อ่า
นะครับสถานที่ก็เหมาะวันนี้ก็เห็นมีบรรยากาศเกษตรกรที่สนใจ
ครับ
มาเลี้ยงเนาะแล้วก็มา
เยี่ยมชม
มาเยี่ยมชมแล้วก็เอาวัสดุ
ครับ
เอามุ้งเอาอะไรไปด้วย
คือที่นี่จะต่อไปก็คือเราจะเปิดว่าเนื่องจากว่าถ้าเป็นเกษตรกรรายย่อยเนี่ยไม่สามารถจะไปซื้อผ้ามุ้งขาวเนี่ยสามสิบสองตาเนี่ย
ครับ
เดี่ยวๆได้
อืม
แล้วก็ที่นี่จะมีแบ่งจำหน่าย
ครับครับครับอืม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 
อ่าเนี่ยครับ จะเป็นศูนย์รวม วิชาการการเลี้ยงตั๊กแตนปาตาก้าอุบลเรา
ครับ
ว่าจะทำยังไงเลี้ยงยังไงความยั่งยืนคือตรงไหน
อืมอืม ครับ
นี่ครับ
อืมคือต่อยอดไป
ครับ
ต่อยอดไปโอ้นี่นี่โอ้นี่ใหญ่ โอ้โหนี่ก็ผลผลิตไข่นี่ได้เยอะเลยนะครับนี่
ครับก็นี่ก็เก็บรอบละกิโลกว่า
อ่า
โลกว่า
ครับ
อืม
หนึ่งกิโล
อยากเห็นความอลังการไหมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้เฮียเปิดให้ชมนี่อ่า
ฮะ
มาเลยครับ ด้านนี้เลย ลองไปดูซิว่าปาตังก้าโรงเรือนใหญ่ๆนี่ น่าดูขนาดไหนเนาะพี่แสงเนาะ
ครับ
นี่ อันนี้แสดงว่าเขาด้านข้างเนี่ยที่ทำดินดินไว้นี่คือที่สำหรับรองไข่
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่คือคือจำนวนพ่อแม่พันธุ์เขาเริ่มลดลงไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ตัวที่หมดอายุก็เอาออกไป ก็เอาตัวหนุ่มสาวเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆที่นี่นะครับ
เอาหมุนเวียนหมุนเวียนอ๋อตัวตัวที่เขาอายุเขานี่แล้ว
ครับ ฮะ
ก็เคลื่อนออกไปเป็นตั๊กแตนเนื้อ
ใช่ครับ ครับเป็นตั้งแต่เนื้อเป็นอาหารละทีนี้ <laughs> ใช่ครับเข้ามา
<laughs> แปรรูป แล้วก็เอาหนุ่มสาว เข้ามาจับคู่อยู่ที่นี่อ๋อ
ครับ เราถึงได้มีเป็นโรงย่อย
ลงย่อย
ข้างนอกครับ
แล้วก็โอ้เป็นสัดส่วนเลยนะพี่แสงเห็นเห็นถึงพัฒนาการเลยนะ
ใช่ครับ ที่นี่จะทำให้เป็นระบบมากขึ้นไงครับอ่า
อ่าผมเห็นแล้วนี่ทำรูปแบบเหมือนฟาร์มเลยทีเนี้ย
ครับ
เออ โรงนี้ก็เหมือนกับเก็บไข่ลงคลอด
ใช่ ใช่
<laughs> เออลงคลอดนะครับเนี่ยเก็บไข่แล้วก็เอาไป
อ่า
เก็บไว้เห็นว่ามี
ครับ
safe safe ด้วย
อนุบาล <laughs> ตู้เซฟ
<laughs> ตู้ตู้เซฟไข่บ้านทุ่ง
ตู้เซฟบ้านทุ่งเลยครับเนี่ย ครับ
แล้วก็พอถึงเวลา
ก็เอามาเกิด
ตั๊กแตนก็มาเปิดปุ๊บแล้วก็ออกตรงเป็น
เอามาเกิดตัวครับ เลี้ยงโตแล้วก็เอามาไข่
กรงเนอร์เซอรี่เมื่อกี้
ครับ
แล้วก็เอามาขุนอยู่ตรงนี้
ครับ
โอ้โหหมุนเวียนนี่
อ่า
อันนี้ได้ได้ละโอ
ทีนี้ก็ได้ยินท่าน
้
คุณพี่วิชาบอกว่ามีคำถามในคอมเมนต์มา
ครับ
ก็เดี๋ยวเราก็จะมาถามตอบกันตรงนี้
ครับ
นะครับ
ก็คือหลังจากที่ เราสื่อสารเรื่องการเลี้ยงตั๊กแตนไป
ครับ
นะครับใน ช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหัวใจเกษตรเนาะแล้วก็บ้านสวนเกษตรแสนสุขหรือช่องทางของพี่แสงเองหลายๆช่องเนี่ยจะมีคำถามเยอะมากเลยเกี่ยวกับการเลี้ยงตั๊กแตน
ครับ ครับ
นะครับ ผมคิดว่าผมก็ได้ยินส่วนหนึ่งพี่แสงก็คงจะได้ยินเสียงส่วนหนึ่งใช่ไหมพี่แสง
ครับ ใช่ครับ
สมมุติว่าเราอยากจะ เล่าให้เขาคนที่สนใจฟังเพื่อจะได้มั่นใจว่า เสียงอันดับแรก ที่คนจะบอกว่าสงสัยเลยอันดับแรกเนี่ยมันจะเป็นเสียงเสียงตัวไหนพี่แสง
ฮะ ลงทุนไม่จำเป็นต้องซื้อหนึ่งกิโลครับซื้อแค่หนึ่งขีด
ครับ
เอาไปเลี้ยง
ครับ
และขยาย
อืมอืมอืม
และต้นทุนที่ว่า หนึ่งพัน ที่ว่าแพงอ่ะคือ
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน คือเราซื้ออาชีพซื้อความรู้
ครับ
ซึ่งไม่ได้แพงเลย
ไม่ได้แพงเลย
อ่านี่
ถ้าไปเทียบกับการลงทุน การทำธุรกิจอื่น
ครับ
เนาะมันอาจจะลงทุนเยอะกว่านี้แต่ตั๊กแตนสามารถที่จะลงทุนแค่
ใช่ครับ
หนึ่งพัน บาท
ใช่ครับ
วัสดุเหมือนที่เห็นนะเนาะ
ครับ
เป็นวัสดุที่หาเองก็ได้นะครับแต่ถ้าเมื่อยั่งยืนทำให้เป็นมาตรฐานก็อาจจะเน้น
ใช่ฮะ ใช่ครับ
แบบนี้ก็คือว่าเลี้ยงได้หลายรอบหลายขอบ
ครับ
ที่ที่เปลี่ยนมาเป็นผ้าตรงนี้ก็คือมันทน
ทนขึ้นแต่ราคาก็จะแพง
ทนขึ้น อ่าอ่า
อ่าแล้วก็คือถ้าเราซื้อเดี่ยวๆเนี่ยอาจจะไม่ไหวแต่ที่นี้เราเมื่อเป็นกลุ่มละเราก็จะสนับสนุนสมาชิกละสนับสนุนผู้สนใจละนะครับสามารถจะมาแบ่งซื้อที่นี่ได้
ครับ อืม ครับ ครับ อืมเหมือนกับว่าคำถามที่อยู่ในในหัวทุกคนก็จะบอกว่าเลี้ยงตั๊กแตนเนี่ยเป็นกระแสไหม
นี่ ครับ
เดี๋ยวกระแสตกปั๊บราคาก็จะตก
อ่า
ก็ตัวนี้ก็จะเกิดไม่มีตลาดแล้ว
ครับ
อ่าแสดงว่าตรงนี้พี่แสงก็ให้เหตุผลไปว่า <coughs> นะครับส่วนหนึ่งคำว่ากระแสมันก็ดีตรงที่ว่ามันสามารถไปโปรโมท
ใช่ครับ
ออกไปด้วย
ทำให้คนสนใจ
ทำให้คนสนใจนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสำคัญเป็นการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ออกไปเนาะแต่ว่าถ้ามาดูหลักของของตั๊กแตนแล้วเนี่ยพี่แสงก็ให้เหตุผลว่าต้นทุนมันไม่ได้สูง
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จุดเด่นนี่ที่เราเห็นนี่
อาหารเขาคือหญ้าครับ
อาหารของ ของตั๊กแตนเราไม่ได้ซื้อ
ใช่ครับปลูกเอง
เราปลูกเองนะครับเราปลูกเองเลยเนี่ยฮะ เนี่ย นะครับก็ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นหญ้าที่ต้อง สมมุติว่าเนาะบางบางคนก็อาจจะ
ครับ ถ้าไม่มี
ยังไม่มีไม่ไม่ไม่ได้ลงทุน
ฮะ ถ้าเราไม่ได้เตรียมการแบบว่าคือจะไปให้เต็มแล้วเข้าสู่ระบบเนี่ย
อืม ครับ
หญ้าอะไรก็เลี้ยงได้
ครับ
อาหารตั๊กแตนทั่วไปนะครับหญ้าใบใหญ่ทุกชนิด
หญ้าใบใหญ่
ใบตองกล้วย
อืม
ใบไผ่
ใบไผ่โอ้
ใบผักตบกินได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่พอมาเป็นตั๊กแตนปาทังก้าอุบลปุ๊บเรากำหนด
ครับ
วิธีการขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อสร้างมาตรฐาน
ครับครับ อืมอืม
และก็ เวลาเดินทางต่อมันเดินต่อทางต่อได้ครับตั๊กแตนเป็นสัตว์ที่อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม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 ปลอดสารพิษนะครับปลอดสารพิษคนรับประทานเนี่ย
อ่า นี่ในกลุ่มเราเนี่ยก็เลยจะมาตั้งมาตรฐานได้ว่าข้อที่หนึ่งคุณต้องเลี้ยงด้วยหญ้าที่โปรตีนสูงนะครับ
อืม
เพื่อจะได้ตัวและไข่ที่สมบูรณ์
ครับครับ
ส่งไข่ต่อไปให้เกษตรกรหรือกลุ่มผู้สนใจเนี่ย ก็ได้คุณภาพ
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้ว ไข่ต้องเก็บทุกสามวัน
ทุกสามวัน
นี่คือเกณฑ์ของตั๊กแตนปาทังก้าอุบล
ครับ อืมอืม
ทำไมต้องต้องทุกสามวันเพราะถ้าสังเกตหลายคนซื้อไข่ไปตั๊กแตนจะเกิดเป็นเดือนเลยหรือเกิดถึงเกิดยี่สิบวันนะ
อ่า
มันเกิดการแตกไซส์ครับ
อ๋อเกิดคือออกมาไม่พร้อมกัน
ใช่
ก็แสดงว่ามันเป็นคะ
ครับ
นี่นี่เป็นคำถามหนึ่งนะที่ผมตั้งใจมาถาม
ฮะ ครับ
มีคนถามมาว่าทำไมตั๊กแตนที่เอาไป มันออกไม่พร้อมกัน
ครับ
มันกลายเป็นไอ้นี่ฐานนี้โต
อ่ะ
ฐานนี้เล็ก
ครับ
แสดงว่าเป็นลักษณะแบบนี้เก็บไข่
ครับ คือบางบางบางตำรา
อืม
ท่านบอกว่า อย่าไปรบกวนตั๊กแตนบ่อย
อ๋อ
จริงๆเลี้ยงตั๊กแตนเราต้องทำความสะอาดคอกทุกวันอยู่แล้วครับในช่วงตั๊กแตนเก็บไข่
ครับ
อ่ะ แล้วก็คือการเก็บไข่ทุกๆสามวันเนี่ยหนึ่ง
อืม ทุกๆสามวัน
จะได้คุณภาพของตัวที่ขนาดเดียวกัน
รุ่นนี้เก็บไปสามวัน
ครับ ครับ
ครับเวลาเขาออก
เขาก็จะออกแค่สี่ถึงห้าวันแล้วก็หยุดออก
อ่า
ซึ่งอยู่ในช่วงที่ตั๊กแตนลอกคราบพอดีคราบแรก
ครับผมครับผมอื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 ม
นี่ นั่นก็คือการลอกคราบแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะเสมอกัน
ครับ
เราจะได้ตั๊กแตนที่เสมอกัน
อืม ครับครับ
เนี่ยครับ
อืมก็ก็แสดงว่าวิธีการเก็บไข่ก็สำคัญด้วยนะครับ
ครับ แล้วทีเนี้ยไข่ราคาไข่ตก
ครับ
ราคาตัวตกลงมา
ตัวตก
ลงไปกว่านี้อีกครึ่งหนึ่ง
ครับ
ผู้เลี้ยงก็ยังอยู่ได้ครับ
ยังอยู่ได้
ครับเพราะเราไม่ได้มีต้นทุนซื้อหัวอาหาร
อ๋อ เราก็ยังได้กำหนดราคาเอง
ใช่ครับ
ถ้าพูดถึงเนาะ
ใช่ครับ
ผมเห็นจุดเด่นของตั๊กแตนคือไม่มีใครมากำหนดกลไกให้
ครับ
ขึ้นอยู่กับความพอใจของตลาด
ครับ
ใช่ไหมฮะอ่าสมมติว่าปริมาณมันพอมันเยอะมากไปแน่นอนว่า พอมันเยอะนะครับมันก็อาจจะต้องปรับลงมานิดนึง
ใช่ครับ
นะครับแต่ในขณะที่ปรับลงมามันก็ยัง ยังอยู่ได้เกษตรกรเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังยืนอยู่ที่ไข่ขีดละ
ยังอยู่ได้ครับราคายังไปได้ หนึ่งพัน
หนึ่ง หนึ่งพันบาท
ครับ
ก็คือกิโลละ หนึ่งหมื่น ก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่
ยังอยู่ตรงนี้อยู่
นะครับของพี่แสงก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับตัว
อ่ะตัวก็ยังกิโลละห้าร้อย
ก็ยังอยู่ ก็ยังกิโลละห้าร้อยยังไม่ได้ตกเลยนะครับ
ถาม ถามว่าทำไมไม่ลดราคา ผมด้วยความเป็นเกษตรกรนะครับ
ครับ
ที่เราไม่ลดราคาเพราะเรารักท่าน
อืมอืม
ถ้าวันนี้ผมหรือทีมงานผมขายลดราคาต่อไปไปปุ๊บเนี่ยท่านที่รับต่อไปก็ต้องขายให้ต่ำกว่าผม
ครับ ครับ
ซึ่งมันจะเกิดวงจรการลดราคาไปเรื่อยๆ
ดำ
ครับ
ดำดำดำ
กอดคอกันตายครับอ่าแต่ถ้าเกิดเรายืนยันราคาผมซื้อผมขายขายไป
ครับครับอืม
หนึ่งพัน คุณเอาไปขายต่อ หนึ่งพัน
ก็ขายเท่ากัน
ทุกคนอยู่ในเกณฑ์เดียวกัน
ครับ
มาตรฐานอยู่ที่
อืม
บริการหลังการขาย
อืม
การดูแลหลังการขาย คุณรับไข่จากกลุ่มเราไปแล้วเนี่ย
ครับ
คุณจะมีพี่เลี้ยงติดตัวไปจนกระทั่งคุณจบกระบวนการนะครับไม่ต้องไปเสียเงินเรียนเพิ่มละ
ครับ อ๋อ อืม ครับครับก็เป็นการสร้างความยั่งยืน
ใช่ครับ
ให้กับเกษตรกรที่จะนำไปเลี้ยงไม่ใช่ว่าเราเนี่ยมาเลี้ยงก่อนเขาเราได้ละขีดละพันกิโลละหมื่นพอเขามาเลี้ยงทีหลังเรากลายเป็น
อ่า ครับ อ่า ครับ
ไปขายอีกเกรดหนึ่งราคาหนึ่งอืม
ตรงนี้ต้องช่วยๆกันดูแลครับถ้าท่านอยากได้ความยั่งยืน
ครับครับ มัน ครับมีอีกคำถามหนึ่งครับพี่แสงเลี้ยงกันเยอะๆมีอันนี้คือคำถามเลยนะที่เขาฝากมาถามมันจะเลือดชิดไหมเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาเลือดชิดยังไง
ครับ ครับครับ อ่า โอ้เลือดชิด บอกมีแน่
อืม
เพราะตอนนี้ถ้า ถ้าคนที่ศึกษาเรื่องตั๊กแตนจริงอ่ะตั๊กแตนตอนนี้มาจากแหล่งเดียวกัน
หลักแหล่งเดียวกัน
ไม่ว่าคุณจะไขว้กี่ฟาร์มก็คือเลือดเดียวกันทั้งหมด
ครับครับ
ครับตอนนี้ก็ ตั๊กแตนปาทังก้าอุบลเรา กำลังพัฒนาสายพันธุ์ที่ ข้ามเลือดข้ามสายพันธุ์มา
อ๋อครับครับครับ
ไว้เดี๋ยวจะนำเสนออีกครั้งหนึ่งอ่า
น่ามีอีก step หนึ่งนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือปัญหาตรงเนี้ยคิดไว้ก่อน
ครับ ครับ
อ่าแต่ตอนนี้แต่ยังไม่เกิดหรอก
ยัง
นะครับแต่ยังไม่เกิด
ค่ะแต่ว่าก็ต้องเราต้องเตรียมความพร้อมไว้
เตรียมความพร้อมเอาไว้
ครับเพราะว่ามันเหมือนกับระเบิดเวลาครับตรงนี้ฮะ
ครับ คือให้ความรู้นิดนึงแล้วพี่แสงว่า กรณีที่มันเกิดเลือดชิดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะยังไงครับพี่แสงจะมีผลอะไรบ้าง
อ่า หนึ่งการเจริญเติบโตจะช้าลง
ช้าลง
ครับแล้วก็อาจจะเกิดโรคที่ความอ่อนแอล่ะ
อ๋อความอ่อนแออ๋อ
อ่า ครับ ตายง่ายขึ้นอ่าเนี่ยครับซึ่งจะ
ครับครับ ก็คล้ายๆว่าพี่น้องเขามาอ่าผสมพันธุ์กันก็ทำให้เขาอ่อนแอลง
ฮะ ใช่ครับ ตอนนี้มันไม่ใช่พี่น้องครับตอนนี้เป็นรุ่นเหลนแล้ว
เหลนแล้ว
นะเหลนโหลนไปแล้วนะครับตอนนี้
ครับ หมุนกันอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเราเรารู้แหล่งที่มา
ครับ ฮะ
เราอาจจะเอามาไขว้กันก็ได้เนาะปรากฏก็เห็นมีการไขว้กันแบบนี้หรือบางทีก็เวลาเก็บไข่จากกรงนี้
ครับ ครับ ครับ
ก็เอาไปค้าเวลาจะส่งให้กับเกษตรกร
แต่แต่เท่าที่รู้อะตอนนี้ปัญปัญหาใหญ่มันก็คือว่าตั๊กแตนทุกที่ตอนนี้เท่าที่ดูเช็คข้อมูลคือมาจากแหล่งเดียวกัน
ดูดูมาจากแหล่งเดียวกัน
วันนี้ถ้ามีใครตอบได้ไหมว่าต้นทางจริงๆไม่ใช่เชียงใหม่เชียงรายเนี่ย
ครับ
เออนั่นน่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องสร้างอีกสายพันธุ์หนึ่งเพื่อจะมานะครับ
ถึงจะเป็นเลือดต่างละ ครับ ฮะ
มาผ่าตรงนี้เขา
ซึ่งตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับ แง้มๆให้นิดนึง
ครับ
ตั๊กแตนที่โตเร็วเหมือนกัน
โตเร็ว
แต่กินหญ้าน้อยลงอ่านี่ตอนนี้เราเราได้เลือดตั้งต้นมาแล้วนะครับเลยจากการพัฒนาต่อ
อื ม ครับ อื มครับครับ
พบกันได้ครับที่ตั๊กแตนปาทังก้าอุบลครับผม
ที่ตรงนี้แหละ <laughs> มีมีมีคำถามหรือข้อสงสัยอื่นอีกไหมพี่แสงที่เราเราฟัง
อ่าครับผม ส่วนมากหลักๆจะมีประมาณนี้นะครับครับ
ประมาณนี้เนาะขายแล้วเออเอาเลี้ยงแล้วไปขายที่ไหนใช่ไหมครับเออจะยั่งยืนไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่เนาะเออเมื่อกี้ก็มีเลือดชิดมั่งอะไรมั่ง
ครับ หรือถ้ามีคำถามมากกว่านี้
อืม
นัดวันครับเข้ามาคุยกันที่ที่ทำการกลุ่มได้เลยครับ
ครับ
นี่
อื
<laughs> ตรงนี้คือมีโอกาสพูดคุยกันตัวต่อตัวเลยฮะ
ม ที่นี่เนี่ยที่ที่ฟังมานะครับผมก็เลยต้องจำเป็นจะต้องเดินทางมาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มาถึงให้เห็นความก้าวหน้าของการเลี้ยงตั๊กแตนที่อุบลด้วยว่าไม่ใช่เลี้ยงแค่กระจุกตรงนั้น
ฮะ ครับ ใช่ครับ
นะครับมีที่ทำการใหญ่กว่าเดิมแล้วก็มีเครือข่ายที่ใหญ่กว่าเดิมด้วย
ฮะ ครับแล้วเราพัฒนาไม่หยุดครับ
เห็นความยั่งยืนแล้วก็ที่สำคัญที่บอกข่าวได้ก็คือว่า พี่น้องที่อยู่จังหวัดอื่นๆนะครับถ้ายังไม่มีที่ที่จะไปศึกษาเรียนรู้
ครับ
ก็ที่นี่ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับครับ
ทุกคณะ
ใช่ครับ
ที่จะเดินทางมาแต่ว่าต้องนัดก่อน
แต่ ต้องนัดกำหนดไว้นัดวันล่วงหน้าครับ
ได้วันล่วงหน้าถ้าวันไหนมาที่เหมาะๆเป็นคณะอาจจะได้ทาน
ฮะ ครับอาจจะมีตั๊กแตนทอดให้ชิมอ่า
ตั๊กแตน ทอดให้กิน
อ่า
จะได้ชิมผลผลิตสดๆจากฟาร์มตรงนี้
ครับ ใช่ครับ
อืมซึ่งตรงนี้ก็ไม่ค่อยพอ
<laughs> ตอนนี้ไม่พอครับ
ก็บอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้คือตลาดตั๊กแตนยังไม่พอครับอาชีพการเพาะเลี้ยงตั๊กแตนแต่เป็นอาชีพที่น่าสนใจแน่นอนเพราะว่า ต้นทุนการเลี้ยงผมคิดว่าต่ำและ
ครับ
ใครเลี้ยงก็ได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับไม่ต้องใช้การดูแลเยอะ
ใช่ครับ ฮะ ตรงนี้แหละครับมันมันมันคือการสร้างงานสร้างอาชีพจริงๆของจริงของแท้เลยครับเนี่ย
เป็นเสน่ห์เนาะ อื ม แล้วก็อาจจะต่อยอดไปจนถึง การแปรรูปตั๊กแตนผมว่ามันจะต้องมีอย่างแน่นอนนะครับเมื่อตั๊กแตนมันมีเยอะๆนะครับ
ครับ ครับ
การเก็บรักษาตั๊กแตนยังให้สดอยู่เสมอ
อ่า
แล้วการแปรรูปออกไปคอยติดตามรับชมนะครับการเลี้ยงตั๊กแตนของที่นี่นะครับ
ครับผม ครับ รับรองว่าเราพัฒนาไม่หยุดครับ
ครับ ก็ติดตามไปนี่แหละฮะช่องผู้จัดการหัวใจเกษตรหรือช่องบ้านสวนเกษตรแสนสุขรับรองว่ามีสาระน่ารู้นะครับในการเพาะเลี้ยงตั๊กแตน
ครับผม ครับ
นะครับเนี่ยโดยนะครับเนี่ย เขาเรียกว่าคีย์แมนสำคัญของ ผู้เพาะเลี้ยงตั๊กแตนปาตังก้าอุบลนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่แสงเป็นอย่างสูงมากเลยนะครับพี่แสงครับที่ให้สาระน่ารู้แล้วก็ขอขอบคุณนะฮะทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
คลิปการนะครับต่อยอดการเลี้ยงตั๊กแตนปาตังก้าอุบลขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ